รอบสองแล้วนะคะรอบสามเหมือนกันค่ะ จับอ้อมด้านล่างจะเริ่มจากด้านขวานะคะอ้อมด้านล่าง เส้นด้านซ้ายโค้งขึ้นเขาจะมีแนวเส้นของเขาเลยเห็นไหมคะเส้นนี้แนวเส้นเขาจะไปทางนี้เราก็สอดตามแนวเส้นไปเลยประสานกันให้อยู่เลยค่ะเส้นนี้ ก็สอดตามนา อันดับแรก จับริบบิ้นมา พับครึ่งค่ะ จับริบบิ้นมาพับครึ่ง เส้นด้านขวาก่อนเหมือนเดิมอ้อมมาแล้วก็เส้นด้านซ้ายขึ้นด้านหน้า อันดับแรก จับริบบิ้นมา พับครึ่งค่ะ จับริบบิ้นมาพับครึ่ง พับให้มีปลายแหลมแล้วก็พับลง ถ้ามีปลายแหลมแล้วก็พับลงแล้วก็ พับอ้อมไปด้านหลัง สอดไปเลยค่ะตามแนวเขาเลยนะ สอดไปจนกว่าริบบิ้นเราจะหมดค่ะ นี่เลยค่ะเขาจะมีแนวเส้นของเขาเลยเห็นไหมคะเส้นนี้แนวเส้นเขาจะไปทางนี้เราก็สอดตามแนวเส้นไปเลยประสานกันให้อยู่เลยค่ะเส้นนี้ ก็สอดตาม พับให้มีปลายแหลมแล้วก็พับลง ถ้ามีปลายแหลมแล้วก็พับลงแล้วก็ พับอ้อมไปด้านหลัง ประมาณห้าสิบเซนจ้ะ ตัดปลายแหลมทั้งสองข้างนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองข้าง มาเริ่มทำกันเลยจ้ะก็ได้ จะตัดออกไปเลยก็ได้เหมือนกัน อันนี้ที่ตัดเลือกตัดออกเลยก็ได้ค่ะก็ได้ จะตัดออกไปเลยก็ได้เหมือนกัน อันนี้ที่ตัดเลือกตัดออกเลยก็ได้ค่ะ สอดไปเลยค่ะตามแนวเขาเลยนะ สอดไปจนกว่าริบบิ้นเราจะหมดค่ะ นี่เลยค่ะให้ชิดนิดนึงนะคะไม่งั้นจะเห็นเหรียญ อ่า สอดเหมือนเดิมค่ะ สอดไปให้แน่นจนกว่าริบบิ้นจะหมดก็ได้ พับให้มีปลายแหลมแล้วก็พับลง ถ้ามีปลายแหลมแล้วก็พับลงแล้วก็ พับอ้อมไปด้านหลัง อ้อมไปด้านล่างด้านล่าง ไว้อย่างนี้ก่อนนะคะถ้าอยากตัดริบบิ้นแล้วก็สอดให้หมดเลยค่ะ หรือว่าขี้เกียจสอดแล้วเราจะตัดออกสอดไปแล้วเขาก็จะแน่นค่ะ เป็นลูกเต๋า สอดไปเรื่อยๆให้ชิดนิดนึงนะคะไม่งั้นจะเห็นเหรียญ สอดเหมือนเดิมค่ะ สอดไปให้แน่นจนกว่าริบบิ้นจะหมดก็ได้ ห้าสิบเซนก็ได้ค่ะ ห้าสิบเซนกำลังพอดี นี่ค่ะเริ่มสอดแนวนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สอดตามแนวเส้นเลย นี่ค่ะให้ชิดนิดนึงนะคะไม่งั้นจะเห็นเหรียญ อ่า สอดเหมือนเดิมค่ะ สอดไปให้แน่นจนกว่าริบบิ้นจะหมดก็ได้ ทีนี้เราจะทำการสอดให้กลายเป็นลูกเต๋าแล้ว จับเส้นด้านขวาเหมือนเดิมสอดค่ะ สอดไปตามแนวเส้นเลย นี่ค่ะนี่ค่ะ เรียบ สอดไปเลยค่ะตามแนวเขาเลยนะ สอดไปจนกว่าริบบิ้นเราจะหมดค่ะ นี่เลยค่ะปลายแหลมค่ะ พับให้เป็นปลายแหลมเสร็จแล้วพับลง พับอ้อมไปด้านหลัง อ้อมมาด้านหน้า อ้อมมาด้านหน้าอย่างนี้ค่ะเสร็จแล้วเอาเส้นด้านล่าง พับ พับ ขึ้นมาแล้วก็สอดจ้า ประกบกัน นี่ค่ะ ประกบกันเข้าไป ถ้าริบบิ้นเราสอดยิ่งสอดเยอะมันก็ยิ่งแน่นเนาะแต่บางคนก็ประหยัดหน่อยก็ใช้สักมาเส้นหนึ่งก่อน จับขึ้นมาเส้นหนึ่งก่อนพับ ส่วนที่เราพับครึ่งไว้ใช่ไหมคะพับให้มีปลายแหลมค่ะ นี่เลยค่ะ จับสองเส้นมาประกบกัน อย่างนี้ค่ะ ประกบบนแล้วก็สอดสานกันตรงกลาง นี่ค่ะเริ่มกลายเป็นลูกเต๋าแล้วทีนี้ สามรอบแล้วใช่ไหมสามรอบแล้วเราจะใส่เหรียญไปเลยก็ได้ค่ะค่ะ มาดูวิธีทำกันเลย วัสดุที่เราต้องเตรียมนะคะ ริบบิ้นขนาดสองมิลค่ะตัดให้ได้ความยาวประมาณเขาจะมีแนวเส้นของเขาเลยเห็นไหมคะเส้นนี้แนวเส้นเขาจะไปทางนี้เราก็สอดตามแนวเส้นไปเลยประสานกันให้อยู่เลยค่ะเส้นนี้ ก็สอดตามแนวนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สอดตามแนวเส้นเลย นี่ค่ะ สอดไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็ สอดไล่เส้น ต้องดึงบนนะคะ ทับขึ้นบนมาแล้วเส้นที่เราทับอันนี้มันจะไขว้กันแบบนี้ค่ะเห็นไหม เสร็จแล้วเราเริ่มจากทางขวาเหมือนเดิมค่ะ ค่ะตามแนวเลยค่ะเขาจะมีแนวเส้นอยู่ แนวให้เราสอดเลย แนวนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สอดตามแนวเส้นเลย นี่ค่ะ พับครึ่ง แล้วจับขึ้น แบบนี้ต้องใส่เหรียญไปพร้อมเลยนะคะ สามรอบแล้วใช่ไหม ทีนี้เราทำอีกรอบนึงก่อนค่ะสี่ ไม่อยากตัดริบบิ้นแล้วก็สอดให้หมดเลยค่ะ หรือว่าขี้เกียจสอดแล้วเราจะตัดออก แบบนี้ต้องใส่เหรียญไปพร้อมเลยนะคะ สามรอบแล้วใช่ไหม ทีนี้เราทำอีกรอบนึงก่อนค่ะสี่ โค้งลงด้านล่าง ด้านขวาก่อนนะคะ โค้งลงด้านล่าง ไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้ว เส้น ทางซ้ายมือเราทับขึ้นบน สอดประสานกันตรงกลาง ทีนี้เราจะทำการสอดให้กลายเป็นลูกเต๋าแล้วค่ะ นี่ค่ะ เริ่ม เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ความมาด้านหน้าอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วเอาเส้นด้านล่าง พับ พับ ขึ้นมาแล้วก็สอดจ้า สอดตามแนวเขาไปเลยค่ะ เขามีแนวเส้นของเขาอยู่แล้ว ขึ้นก็ได้ จะตัดออกไปเลยก็ได้เหมือนกัน อันนี้ที่ตัดเลือกตัดออกเลยก็ได้ค่ะ มาดูวิธีทำกันเลย วัสดุที่เราต้องเตรียมนะคะ ริบบิ้นขนาดสองมิลค่ะ ตัดให้ได้ความยาวประมาณ สอดตามแนวเขาไปเลยค่ะ เขามีแนวเส้นของเขาอยู่แล้ว ขึ้นต้นไปเรื่อยๆค่ะ เขาจะมีแนวเส้นของเขาอยู่ นี่ค่ะ เรียบหมด เขาจะมีแนวเส้นของเขาเลยเห็นไหมคะ เส้นนี้แนวเส้นเขาจะไปทางนี้ เราก็สอดตามแนวเส้นไปเลย ประสานกันให้อยู่เลยค่ะ เส้นนี้ ก็สอดตามความมาด้านหน้าอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วเอาเส้นด้านล่าง พับ พับ ขึ้นมาแล้วก็สอดจ้า ต้นได้ไม่ยากค่ะ ลูกเต๋า นี่ค่ะ โค้งลงด้านล่าง ด้านขวาก่อนนะคะ โค้งลงด้านล่าง ไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้ว เส้น ทางซ้ายมือเราทับขึ้น สอดไล่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ สอดไล่เส้นค่ะ มาดูวิธีทำกันเลย วัสดุที่เราต้องเตรียมนะคะ ริบบิ้นขนาดสองมิลค่ะ ตัดให้ได้ความยาวประมาณเส้นหนึ่งก่อน จับขึ้นมาเส้นหนึ่งก่อน พับ ส่วนที่เราพับครึ่งไว้ใช่ไหมคะ พับให้มีปลายแหลมค่ะ พับครึ่ง แล้วจับขึ้น เส้นด้านซ้าย สอดไล่ไปเรื่อยๆนะคะ นี่เส้นด้านขวาก่อนเหมือนเดิม อ้อมมา แล้วก็เส้นด้านซ้าย ขึ้นด้านร้อยแล้วค่ะ ลูกเต๋าเราสวยๆได้ไม่ยากค่ะ ลูกเต๋า นี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายทิพย์จะพาทำเหรียญโปรยทานในรูปแบบลูกเต๋าจ้ะ นี่ค่ะ ลูกเต๋าสี่เหลี่ยมเล็กๆ น่ารักค่ะ เส้นด้านซ้าย สอดไล่ไปเรื่อยๆนะคะ นี่แหลมค่ะ พับให้เป็นปลายแหลม เสร็จแล้วพับลง พับอ้อมไปด้านหลัง อ้อมมาด้านหน้า